วันนี้พาทุกท่านมาชมสวนทุเรียน อยู่ที่อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีนะครับ นอกจากทุเรียนแล้วก็ยังมีผลไม้อื่นอีกหลายอย่าง มีเงาะ มังคุด ลองกอง มะพร้าวน้ำหอม และขนุน หลักๆก็จะเป็นทุเรียน การเดินทางเข้าออกสะดวกสบายนะครับ ด้านหน้าสวนติดถนนลาดยาง ด้านหลังติดถนนสาธารณะ ติดถนนสองด้านเลยนะครับ และส่วนทางด้านข้างก็ติดคลองน้ำสาธารณะ เป็นรูปแปลงที่สวยนะครับ มีเนื้อที่ทั้งหมด 30 ไร่กับอีก 44 ตารางวา ราคาขายไร่ละ 850,000 บาท ราคานี้ถือว่าถูกมากเลยนะครับ เอกสารสิทธิ์ก็เป็นโฉนดครุฑแดงนส4จ โฉนดพร้อมโอนได้เลย เรามาฟังรายละเอียดภายในสวนกันเลยนะครับ ที่บอกท่านผู้ชมว่าหลักๆเป็นทุเรียน หลักๆก็จะเป็นทุเรียนพันหมอนทอง ทั้งหมด 650 ต้น ต้นทุเรียนเยอะเลยนะครับ อายุ 3 ปีกับ 6 ปี อย่างละครึ่งๆ มีชะนีอีก 2 ต้น อายุ 20 ปี ชะนี 2 ต้นนี้ ต้นใหญ่ให้ลูกดกเลยนะครับ มีมังคุด 40 ต้น อายุ 30 ปี มังคุดรุ่นนี้ต้นใหญ่ให้ลูกดกๆเช่นเดียวกันนะครับ ปีเงาะ 15 ต้น เป็นเงาะโรงเรียน อายุ 5-6 ปี เงาะก็ยังสาวๆอยู่นะครับ ตอนนี้ให้ลูกให้ผลผลิตแล้วนะครับ มีลองกอง 3 ต้น และมะพร้าวน้ำหอมกับขนุนอย่างละไม่กี่ต้นนะครับ ให้ผลผลิตแล้วเช่นเดียวกัน เป็นสวนสำเร็จระบบน้ำระบบไฟ ติดตั้งไว้ครบทั้งหมดแล้วนะครับ ส่วนไฟฟ้าที่ใช้ก็เป็นไฟฟ้า 3 เฟส มีสระน้ำ2สระที่ขุดไว้ภายในสวน มีสระขนาด 3 ไร่ลึก 15 เมตร 1 สระ และสระขนาด 1 ไร่ลึก 10 เมตรอีก 1 สระ มีน้ำใช้ได้ตลอดทั้งปีน้ำไม่แห้งนะครับ นอกจากเราใช้น้ำในสระแล้ว ก็ยังมีน้ำดิบที่เราใช้ร่วมกับน้ำในสระนะครับ ด้านหน้าสวนของเราก็จะมีท่อน้ำดิบผ่าน ได้ต่อท่อน้ำดิบไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราใช้เฉพาะน้ำในสระ2สระก็เหลือเฟือแล้วนะครับ ภายในสวนทุเรียนของเราก็จะมีบ้านพักหลังใหญ่อีกหนึ่งหลังนะครับ เป็นบ้านปูนชั้นเดียวทรงปั้นหยา มี2ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว และ 1 ห้องโถง พร้อมที่จอดรถ จอดรถได้2คัน บ้านใหม่ๆ สวยสะอาดน่าอยู่เลยนะครับ เป็นบ้านพร้อมอยู่ หิ้วกระเป๋าเข้ามาอยู่ได้เลยนะครับ แล้วก็มีบ้านพักคนงานอีกหนึ่งหลัง ส่วนเรื่องการเดินทางเข้าออกสะดวกสบายมากเลยนะครับ ด้านหน้าสวนติดถนนลาดยาง ยาวประมาณ 110 เมตร ด้านหลังติดถนนสาธารณะ ยาว 80 เมตร และส่วนทางด้านข้างฝั่งทางซ้าย ถ้าหากเรายืนหันหน้าเข้าหาสวนทุเรียนนะครับ ติดคลองน้ำสาธารณะ ยาวอยู่ที่ 220 เมตร อยู่ห่างจากถนนสุขุมวิทก็ประมาณ 8 กิโล ลักษณะของพื้นที่เป็นพื้นที่สูง น้ำไม่ท่วมมองเห็นวิวเขาสวยๆเลยนะครับ ท่านที่กำลังมองหาสวนทุเรียน พร้อมผลไม้รวมอีกหลายอย่าง ก็ขอแนะนำสวนทุเรียนสวนนี้นะครับ ราคาไม่แพงด้วยนะครับ ท่านที่สนใจก็สามารถที่จะติดต่อสอบถาม นัดดูสวนทุเรียนได้ทุกวันเลยนะครับ ติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ที่ขึ้นอยู่หน้าจอได้เลยนะครับ หมายเลขโทรศัพท์ 0981473498 หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook Fanpage YouTube TikTok ทางช่อง TP คนรักดี ขอขอบพระคุณทุกการกดติดตามและการรับชมนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ